คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
ครับ สวัสดีครับผมก็มาเจอผมยังไม่เตอร์ซียูนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในสงครามนะฮะ เป็นสงครามรวมคลาสนะฮะ รวมทุกๆคลาสเข้าด้วยกันนะฮะ ก็เรื่องนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะฮะสำหรับ เอ่อ ข่าวที่ออกมาว่าจะมีการรวมเซิร์ฟเวอร์เมื่ออาชีพใหม่มานะฮะ ก็มันทำให้เกิดอะไรขึ้น ก็คนมันเยอะขึ้นไงแต่ละคลาสนะฮะ แล้วการลงสงครามมันจำกัดไว้ที่กี่คน แล้วก็การเก็บเสบียงด้วยนะครับ เราก็มาพูดถึงก่อน ยังไงก็คิดกันเอาเองนะฮะ แล้วทำไมผมจะต้องรีบออกมาด้วยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแม่งธนูนั่นไง ตายคนแรกเลยฮะ เฮ้ยแม่งเป็นคนเพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสถานศัตรูเลยแม่ง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหใจร้ายอ่ะ พวกนี้แม่งมันเจอกูแล้วมันตบก่อนเลยธนูเป็นตัวเกรียนตัวหนึ่งนะฮะจะมาดูกันว่ารอบนี้ผมจะฆ่าใครได้หรือเปล่านะสำหรับการลงสงครามเนี่ย เอาอยู่ในนี้มันบัฟไม่ได้ กลับฐานที่มั่นก็ได้นะเพื่อความปลอดภัย จะปลอดภัยหรือเปล่าหรือว่าจะตายไวยิ่งกว่าเดิมไหมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เราขออยู่ข้างนอกแบบห่างๆ เอาจิกชื่อก็ไม่โดนเว้ย มันวิ่งว่อนเสียดีนะฮะ นี่ เรายืนยิงอยู่แบบห่างๆ สบายใจโกเลยเนี่ย เดี๋ยวขอบัฟแป๊บ ใช้บัฟหาอะไรบ้างวะนักธนูเนี่ย นานเลยนะฮะไม่ได้เล่นนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทวน มาจากไหน โอ้โห เฮ้ย กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ย โหดร้ายจริง เฮ้ยแพ้ใจนะฮะ สาวครีมฆ่าไปกี่ตัวแล้วนะหลายตัวแล้วเนี่ย ไม่ได้จริงๆนะเธอโหดร้ายมาก เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีกูให้กูฆ่าคนให้ได้สักคนก่อนไม่เป็นไม่ได้เหรอวะ ชื่อผมอยู่ไหนวะเนี่ย เนี่ยตายสี่แล้วฮะ โอ้โหใจร้ายจริงๆ เอา โอ้โหมาอยู่ในพื้นที่ของศัตรูเลยเนี่ย มือมันลื่นนะลื่น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งตีผม อุ้ยดับอนาถ ให้กูตั้งหลักก่อนได้ไหมเนี่ย กลับฐานที่มั่นดีกว่านะ เฮ้ย ผมจะลัดพวกเซียนได้สักตัวหรือเปล่านะฮะ คือต้องบอกคำว่าลัดนะฮะคือแบบจะฆ่าด้วยฝีมือตัวเองเนี่ยมัน มันเป็นไปบ่ได้นะฮะคือมันยากลำบากเหลือเกิน นี่ไม่ได้ผมหรอก เราต้องลุมนะอาศัยการลุม ลุมกันเราอยู่แยกหมู่พวกกูตาย อ้าวมันโอ้โห มันมาแบบนี้ใช่ไหม มันเลยทำให้ผมตาย พี่ได้สักตัวอย่างเนี้ย ชื่อไม่เห็นแล้วชื่อหายไปไหนแล้ว แต่บอยบ้าตายไปเจ็ดแล้วโอ้โห ช่างโหดร้ายเหลือเกินชีวิตเราเนี่ย ตายไปเจ็ดยังฆ่าใครไม่ได้นะตอนนี้ โอ้โหธรรมะ ธรรมะทั้งนั้น อู้อุ้ยห้าพัน แปดเลย โอ้โห ตบผมสามพันผมก็ตายแล้วไม่ต้องห้าพันแปดแล้วฮะ แม่งลุมกระบี่นะลุมกระบี่ ลุมแม่งมัน ลุมแม่งมัน ลุมโอ้โหตีไม่เข้าอ่ะ ตีเข้าสิบกว่าเองฮะ หลบหลีกด้วย ยังคงตามไปอยู่ ตามไปตามไป อุ้ยเจอทวน ตายเลย พอการเข้ามาในสงครามนี้ก็เข้ามาขำสนุกสนุกนะ อย่าไปซีเรียสนะแต่ผมว่าทำน่าจะชนะนะ คือทำเข้ามาเยอะกว่านะฮะ เยอะเยอะกว่าประมาณเกือบสองเท่าของธรรมะมั้ง กระบี่เนี่ยแม่งแบบเล็งนักธนูไงแบบแต่ละตัวนี่มันแบบว่านะ มันรู้ว่านักธนูนี่เป็นสายที่เปราะบางเอวางร่างน้อยนะ เลือดก็ไม่เยอะด้วยนะ เป็นอะไรที่แบบไม่ balance อะ โอ้โห แม่งยิง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเห็นกูอีกแล้ว โหดร้ายจริง นั่นนั่นนั่นดับ ดับอนาถ เฮ้ยจะไม่ได้ฆ่าใครเลยเลย อยู่ไหนวะ ชื่อมันช่างหายไปแบบ ไร้วี่แววเหลือเกินนะฮะ อือหือ เห็นยืนนิ่งๆที่จริงแอบจะตีใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกกี่นาทีอะประมาณสิบนาทีได้มั้งฮะ สงครามจะจบ เชี่ยไม่ตายเลยนะ อ้าวตายกับใครไม่รู้นะ ได้สู้หรือเปล่าลุ้นแน่ลุ้นลุ้นลุ้น ชื่อกูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยสิบสามตัวยังไม่ตายยังไม่ได้เลยนะคะแนนหนึ่งนะ ยังฆ่าใครไม่ได้นะ มันยากเย็นแสนเข็ญเลยการที่จะฆ่าใครสักคนเนี่ย คือเราเน้นไม่ทำบาปใช่ไหมเนี่ย ไม่ฆ่าผู้อื่นแบบนั้นใช่ไหม อะไรเนี่ย ตายเลย ตบทีเนี่ยรู้เลยนะรู้ผลแน่โดนแค่หนึ่งดอกก็รู้เลยว่าตายแน่ๆ โอ้โห ยังไงเนี่ย เดินไปไหนฮะ โอ้ย แล้วใครตามมาผมยังไม่รู้เลยเนี่ยคือโบกตามตรงนะสงครามนี่เป็นอะไรที่เข้ามาแล้วโคตรแหลกนะฮะ ต่อให้เน็ตขั้นแรงขนาดไหนมันก็แหลกอยู่ดีนะฮะ คือเนี่ยแก้ปัญหาได้หรือเปล่า อ้าวตาย ตายโพ้มันซะงั้น เผลอๆเราตายก่อนด้วยซ้ำนะ เฮ้ย ชีวิตเราตายสิบหกแล้ว ไม่มีใครชนะเราได้นะ การตายเราเยอะ น่าจะเยอะที่สุดแล้ว มันตีไม่เข้าเลยว่ะ แม่งตีแบบ เฮียอ้าว ตาย สี่หมื่นนะฮะ สี่หมื่นกว่า ต่อสองหมื่น สองหมื่นเก้าอะ สามหมื่นต่อสี่หมื่นสองนะ ชนะแน่ๆ แพ้ชนะไม่สำคัญหรอกครับ แต่สำคัญคือผมจะฆ่าใครได้หรือเปล่าเนี่ย อือหือ ห้าพันแปด โอ้โห มาเจอนินจา กูจะบอกว่ากูลาก่อนนะ ประมาณนั้น อ้าว สามพันแปดนะ ตัวนั้นไม่ถึงกับโหดมาก ถ้าโหดๆก็ประมาณ ห้าพันแปด หกพัน อะไรแบบนี้นะ ตบผมแบบหลับอนาถ เออ ดูธรรมะวิ่งแบบ วิ่งไปหมดนะ อะไรเนี่ย ใครกดอะไรเนี่ย เก้านาที ผมรู้สึกว่าผมไม่มียานะ ใครกดมา เฮ้ย เชี่ย โอ้ ผมแค่เดินเฉยๆ ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใคร เหลือสี่นาทีนะฮะ สงครามจะจบ อ๋อ เวลาสงครามเนี่ยประมาณสิบห้านาทีครับ สงครามคลาสรวม ไม่ โอ้โห เข้าทีละสิบหก อืม ไอ้ทวนแม่งหันมาตบกูก็ตายเลยสิ คือผมกะว่าผมไม่หนีอยู่แล้วนะ ยาแบบไม่ต้องกดก็ได้นะ ไม่จำเป็นเลย คือเลือดสามพันมันเทียบอะไรกับการโจมตีครั้งละดอกห้าพันแปด ห้าพันเก้า อะไรแบบนี้นะ อะไรเนี่ย ผมจะตายแน่ๆอ้าวตายแล้ว โอ้ไม่อย่าหลุด โอ้โหตกใจหมด โอ้โห frame rate ตกลงที่หนึ่งนะฮะ หนึ่งสามอะไรแบบนี้นะฮะเป็นเป็นอะไรที่ เหี้ยมากเนี่ยสำหรับการอัดคลิปแล้ว frame rate ตกต่ำขนาดนั้น โอ้โห อยู่ที่สองกับสามเนี่ย ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณสามนาที เราเข้าไปในฐานทัพดีกว่านะเผื่อจะได้เจออะไรบ้าง มันคงจะมีอะไรสีสันที่น่าเล่นนะ แม่งมีแต่ธรรมะเยอะชิบหายเลย เฮ้ยมัน มันมันหายไปไหนหมดแล้ว แม่งนักธนู ลุ่มลุ่ม ลุ่มแม่งมันโอ้ เราชอบมาเรื่องลุมคนอื่นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ยังไม่อยากตายตอนนี้อ่ะ โอ๊ยเดินผ่านอะไรอ่ะ โดนไปหนึ่งดอกตายเลยฮะ ฉลองชัยชนะนะฮะโอ้ยหัวหน้าเตียนเหลืออีกหนึ่งนาทีฮะ สี่หมื่นสี่กับหกหมื่นสองฮะ จบสกอร์ที่น่าจะประมาณ สี่หมื่นเจ็ดแล้วก็หกหมื่นห้านะฮะ โดยประมาณ อุ้ย โอ้ยไม่เห็นใครเลย ให้ตายเดี๋ยวผมมาเกิดอยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อเขาอยู่ตรงนั้นกันเนี่ยครับ อะไรเนี่ย โอ้ อ้าว หายไปได้ไงหายวับไปกับตานะฮะ โอ้เอาชนะเฉย เฮ้อไม่เข้าใจเลย เอา ว่าจะดูส สกอร์การตายนะเราไม่ใช่ไม่ได้ดูสกอร์การฆ่าคนอื่นนะ คือไหนๆมันก็แบบช่างมาเถอะ ผ่านพ้นไปแล้วเรารีบออกไปดีกว่านะ ไม่ไหวจะเคลียร์ เคลื่อนย้ายไปยังหมู่บ้านนะครับรอเวลาประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาที โอเค ออกมาได้แล้วนะฮะ หลังจากออกมาได้เราก็ไปแลกค่าความดีครับ เราเป็นฝ่ายชนะ ได้พลุมา แล้วก็มาแลก ตรงนี้ เราจะได้มาห้าเหรียญ แลกครั้งที่หนึ่งแน่นอนครับเป็นค่าประสบการณ์ อันนี้ผมก็ชินอยู่แล้วนะครับ ครั้งที่สองค่าประสบการณ์อีกแล้ว ครั้งที่สาม ก็ยังคืออ๋อเป็นค่าความดีนะยี่สิบห้า อ่าได้ค่าความดีหนึ่งร้อยยังดียังดี อ่าสามสิบห้านะได้ได้ได้ร้อยกว่านะ ร้อยหกสิบนะฮะ ใช่ปะใช่อ่ะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะกับผมดิมิเตอร์ซียูนะครับบ๊ายบายครับ
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม